สวัสดีนะครับ ไปส่งเอกสารมาที่เคอรี่นะครับ แล้วก็ แวะ ปั๊มบางจากนะครับ มีของมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าซื้ออะไร แต่คงเดาไม่ยากนะครับ ก็ซื้อโกโก้ปั่นไปนะ แล้วก็ได้อันนี้มานะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไว้ไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ก็ล้างคว่ำแล้วนะครับ เออ นี่ ให้ดู ขวดก็เป็นแบบ ทรงสูงนะครับ ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้ ข้างล่างทำไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ ข้างล่างทำเหมือนแบบกระบอกน้ำจีนจริงๆ เดี๋ยวจะต้องหายางมาแปะนะฮะ ให้มันสวยขึ้น อืม เออ เดี๋ยวแปะเลยดีกว่า นี่ก็ได้ยางยี่ห้อแบร์นะครับ เดี๋ยวจะแปะ ว่า มันจะสวยขึ้นไหม มันก็คงสวยขึ้นแหละ ดีกว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่ค่อยโอเค นี่ก็สวยขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้น เวลาวางมันก็จะ มีความหนึบขึ้นนะครับ แล้วก็ นี้ฝาเพิ่งล้างเสร็จ เดี๋ยวเราจะ ใส่ โกโก้นะฮะ แก้วอันนี้ดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะ ถ้าใส่ได้ก็คือโอเคสำหรับ ยี่สิบ ออนซ์นะฮะ แก้วปราบเซียนเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองใส่ดู สักครู่ ก็ได้นะครับ แต่ว่า จะใส่ของอินทนิลได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าพนักงานที่ร้านบอกว่าได้พี่ มีคนซื้อไปเอามาใส่เครื่องดื่มปั่นได้นะฮะ เนี่ย แก้วก็เป็นสีส้มนะครับ เขาบอกสีส้มแต่ดูด้วยตาเปล่าอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ส้ม มันเหมือนสีพีช เอ่อ พิมพ์ว่าสีพีชก็ได้ แต่เวลาที่เขาขายใน ในพวก Lazada Shopee เขาจะพิมพ์ว่าสีส้ม แต่มันออกแบบส้มอมชมพูนะ คือมันเหลืออันเดียวไง มันไม่มีสี เห็นเขาบอกมีสีเขียว กับสีอะไรอีกสีหนึ่ง สีม่วง แต่ผมเห็นในนี้ผมชอบทรงไง มันมีไซส์ สามสิบ ออนนะ สามสิบ ออน มันจะบานๆ แล้วมันแพงกว่า มัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มันโหดไปอะสำหรับแก้วในร้านกาแฟ ขายในร้านกาแฟก็ไม่เอา นะฮะ ตามปกติผมก็ไม่ค่อยตามพวกแก้วที่ที่มาจากร้านกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าเผอิญ ผมกินโกโก้ปั่นของอินทนิลบ่อยไง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู อีก ด้านหนึ่ง ลายมันน่ารักมากนะครับ ดีไซน์โดยคุณจักริดอะไรสักอย่างเดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้ปิดฝาแล้วนะ ดีไซน์โดยคุณ จักริด อะไรอ่ะ น่าจะอนันตกุลนะ อืม ไป search กันได้นะฮะ ว่าเป็นศิลปิน ท่านไหนอะไรอย่างเงี้ย ลายก็น่ารักดี เดี๋ยวจะตั้งไว้สักพักดูว่ามันจะมีไอ้น้ำออกมาไหม แต่ในเรื่องการเก็บความเย็นกี่ชั่วโมงอะไรผมไม่ทดสอบให้นะ ผมเอาแค่ว่ามันไม่มีไอ้น้ำออกมา ก็โอเคละ เพราะแก้วกาแฟแบบเนี้ย มันก็เหมือนกับว่าใส่ไว้ในรถอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องดูกัน พิจารณากันเองนะ ว่ามันยังยังไง แต่เอามาให้ดูดีไซน์ เอาให้ดูการใช้งานทั่วๆไปเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวจะตั้งไว้สักพักหนึ่ง โอเค แก้วมีไอความเย็นออกมานะครับ เพราะว่าดูจากเนื้อแก้วแล้วมันไม่ได้หนามากนะ อืม ถ้าวางไว้นานๆก็น่าจะ มี คล้ายๆเหมือนกับเราแก้วไปวางในตู้เย็นแล้วมี เอานิ้วแตะไปแล้วก็มี มีเหมือนรอยนิ้วอ่ะ คือเหมือนแก้วไม่น่าจะเป็นสองชั้นนะ ตามที่ดูนะครับ ก็เหมาะกับการ อาจจะวางไว้ในรถนะ แล้วก็แบบว่าใช้แบบลักษณะแบบรีบดื่ม ไม่เหมาะกับว่าวางไว้แบบ เจ็ดแปดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เนี่ย เห็นปะ มันจะมี เหมือนกับ ไอน้ำ แต่ไม่ใช่หยดน้ำนะ คิดว่านานๆไปน่าจะจับแล้วมีความชื้นนะ อืม เดี๋ยวลองคว่ำให้ดูว่ายังไง คว่ำแล้วเป็นไง หกไหม ตอนนี้ไม่หกนะเนี่ย เออ ไม่หก คือก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าสวยงาม เอาไปใช้แบบว่าดื่มเลย หรือวางไว้ พอควรอะไรอย่างเงี้ยนะได้นะ แต่ว่าน้ำปั่นมันก็เย็นเหมือนกันนะ มันก็ เราแก้วมันรู้สึก มันจะถึงสองชั้นหรือเปล่าวะแก้วอะเนี่ยไม่แน่ใจ แต่ถ้าซื้อด้วยความสวยงามก็โอเคนะ สามร้อยเก้าสิบหรือสามร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ เดี๋ยวนะ ให้ดูรอบๆ เห็นไหม มันมีความเป็นไอนิดๆนะ เนี่ย เห็นไหม ก็สรุปว่าไม่น่าจะเก็บความเย็นได้นานนะฮะ ก็แค่ใส่เครื่องดื่ม ซื้อไว้ไปใส่เครื่องดื่มแล้วก็ ดีกว่าแก้วพลาสติกนะ เออ เพิ่มเติมให้นะครับ เออ เมื่อกี้ เอ่อ ตัดจบไปเรียบร้อยละ ทีนี้ดูดน้ำปั่นมาถึง เลยครึ่งแก้วแล้วนะ แล้วก็ เอ่อ ลองเช็ดไอเย็นดูอะ แล้วก็วางทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะนะ มัน เอ่อ แก้วน้ำอะ มันจะแค่เย็นๆ แต่ว่าไม่มีไอน้ำเกาะนะครับ ก็สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเพราะว่าถ้าเย็นจัดๆเนี่ย มันอาจจะมี ไอน้ำเกาะ ไอน้ำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าหยดเป็นน้ำนะ เหมือน เหมือนกับว่ามันเย็นจัดอะนะ มันก็อาจจะรู้สึกว่าช็อกอะ เพราะว่าแก้วมันไม่ได้ว่าเป็นแก้วแบบแพงที่แบบ เออ แก้วสองชั้นเป็น insulate vacuum อะไร bottle อะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็ สรุปว่ามันก็ใช้งานได้แหละ แต่ว่า ไม่น่าจะเก็บ ไม่น่าจะเก็บน้ำเย็น ถ้าใครสมมติว่าเป็นพนักงานบริษัทหรือขายของอยู่ตามตลาดตามร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เลือกกันเองแล้วกันว่ายังไง แต่ว่าสำหรับใส่รถใส่อะไรอย่างนี้ ดูด ดูดน้ำดื่มน้ำสักพักแบบว่าเป็นคนรีบกินน้ำให้หมดหมดเสร็จเสร็จ หรืออาจจะเออแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ย ผมว่าน่า น่าจะพอได้ แต่ว่าถ้าจะเก็บแบบให้น้ำแข็งแบบไม่ละลายอะไรเงี้ย ต้องลงทุนในแก้วที่ มีราคาขึ้นมา หน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นของขวัญอะไรเงี้ยได้ อืม แต่สำหรับความร้อนนี่อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆครับเพราะไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เอามาบอกเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็รุ่นนี้มี สาม สีนะ สีเขียว สีส้มอย่างที่เขาบอก แล้วก็สีม่วงนะครับ ก็หาดู อันนี้ผมซื้อจากเอ่อปั๊มบางจากนะครับ มันจะมีร้านอินทนิลอยู่นะครับ หรือซื้อทางออนไลน์ใน Lazada Shopee ใน Official Shop ของ Inthanin ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ